นี่ร้าน Ladda Sewingservice ก็เอาตัวจักรนะครับ ที เอส เอ็ม นะครับรุ่น เอ็ม สอง ศูนย์ ยู หก สาม ดี นะครับนั่นก็คือจักร ยี่สิบ ยู ตัวนี้เป็นเป็นจักรซิกแซกมอเตอร์ไดเรกนะครับเสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้นะครับลูกค้า request เข้ามานะครับว่าต้องการ จักรไว้สำหรับปักนะครับปักแบบ ร่อนมือร่อนสะดึงนะครับอันนี้ก็ลูกค้าเขาใช้เป็นจักรรุ่นเก่าอยู่นั่นก็คือไปใช้เป็นจักรหัวดำนะครับเป็นจักรเขาต้องการที่จะเปลี่ยน เพื่อจะมาใช้เป็นจักรอุตสาหกรรมนะครับ ร้าน Ladda Sewingservice ก็แนะนำตัว ยี่สิบ ยู ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับใช้งานง่ายนะครับเสียงเงียบประหยัดไฟแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเขาปรับช้าปรับเร็วได้ว่าจะมืออาชีพเลยครับมือใหม่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นกับ งานแบบปักมือแบบร่อนสะดึงนะครับพวกนี้ได้นะตัวนี้เราก็ถอดชุดฟันถอดตีนผีออกนะคือพร้อมที่จะไปงานแบบแบบปักมือนะครับแบบร่อนสะดึงแล้วนะ